สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งอากาศมื้อนี้เด้อค่ะ พุ้นน่ะ หมอกคลุมภูเขาเคิ่งหนึ่ง มื้อนี้จูลี่สิพาพี่น้องไปไส สิพาพี่น้องไปเก็บผักกูดค่ะพี่น้อง มา ตามมาเลยค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศซะก่อนค่ะ มื้อนี้อึมครึม อึมครึมอยู่ ไปค่ะ ตามมาค่ะ นี่ ต้นไม้ต้นไม้ โป่งใบแล้วค่ะ นี่พี่น้องให้เบิ่งอยู่นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นธรรมรักษ์เด้อค่ะ นี่ต้นนี้ <laughs> เห็นมันสีงาม จูลี่เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ไปไป ไปไป ไปเก็บผักกูดเฮาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมา ไปเก็บหม่องใดกะ หม่องที่จูลี่เคยเก็บก่อนหน้านี้เด้อค่ะ ที่พ้อไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวหม่องใดก็จั่งตามมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พวมขึ้นค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวรอให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนนี่ค่ะ นี่ เอาเห็นบ่เนาะบัดนี้ วังหนึ่งหั้นนะ พวมสิขึ้น พวมสิขึ้น นำหมู่นี่ล่ะค่ะ อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง คลิปที่แล้ว คลิปก่อนหน้านี้ จูลี่เก็บไป มีน้องๆเม้นเข้ามา เพิ่นบอกว่า พี่จูลี่ไปเก็บอีกเด้อค่ะ ว่าซั่น มัก อยากกิน ว่าซั่น มักค่ะ ผักกูด ว่าซั่น อยากกินค่ะ ว่าซั่น นี่ จูลี่เลยพาพี่น้องมาเก็บนี่แหละเนี่ย โอ้ย เห็นบ่บางหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ขอโทษหลายๆค่ะ จูลี่ก็บ่ค่อยได้มองหน้าจอปานใดค่ะพี่น้อง ถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็เก็บมือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เอ้า พวมสิขึ้นเด้อค่ะ พวมขึ้น พู้นก็อีกค่ะ พู้น เดี๋ยวๆ ปีนจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง นี่จูลี่ค้อนตามมานำคือเก่าล่ะค่ะ นั่น พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวๆ จูลี่สิปีนขึ้นไปเอาต้นนั่นเด้อค่ะ โอ้ ปีนได้บ่เนาะบัดนี้ เอา เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอ้ย โอ้ย กล้องของง่าไม้ เอา บัดนี้ เอา ปีนขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอา นี่ มันเป็นอัน น้ำมันออกเด้อค่ะนี่ มันสิเป็นสีแฉะๆ แหน่จักหน่อยค่ะ มันเลยปีนยาก มันมื่นค่ะพี่น้อง มันมื่น นี่ เก็บค่ะ เก็บ นี่พี่น้อง ผักกูดเรา โอ้ย โอ้ย กะต่าคว่ำ โอ้ย กะต่าคว่ำ เอา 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 อ่ะ นี่ พี่น้อง นี่ นั่นเด้ พอได้อยู่ค่ะ เอา เลาะต่อ เลาะต่อ นี่พี่น้อง มันสิเป็นชื้นๆ จังซี่เด้อค่ะนี่ มันมื่นค่ะ มื่น นี่ มันก็สิไหลลงไปค่ะ ปูนฮอยจูลี่มื่น <laughs> จักสิเบิ่งรู้บ่ปูนเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ พวมขึ้นค่ะ พวมขึ้น แต่ว่าบ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้อง เลาะอีกจักหน่อย เลาะไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ น้ำมันสิออกมาจังซี่ค่ะ ไหลมาจังซี่ค่ะ หม่องจูลี่พาเก็บอยู่นี่มันสิเป็นนำทางก่อนที่สิไปฮอดหม่องที่จูลี่เก็บก่อนหน้านี้เด้อค่ะพี่น้อง จูลี่ก็เก็บไปเรื่อยนำทางเนาะค่ะเนาะ ช่วงมันออกใหม่ๆ จังซี่ ช่วงอ่อนๆ จังซี่แซ่บค่ะพี่น้อง พวมกินแซ่บ จูลี่แนมหาอยู่ค่ะ แนมหานำทางค่ะ นี่หม่องจูลี่มาเก็บงวดก่อนหน้านี้ค่ะ หม่องนี้ล่ะ อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ใหญ่แล้ว แต่ว่านี่ก็กินได้อยู่ค่ะ อ่อนอยู่ พุ้นเด้อค่ะ เลยขึ้นไปพุ้นอีก เบิ่งเด้อ จูลี่สิถ่ายให้เบิ่งค่ะ ที่จูลี่ยื้อบ่ถึงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นซ้ำ เดี๋ยวจูลี่สิหาทางขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ หาทางขึ้นไปเอา สี่ยอด สี่ห้ายอดอยู่หม่องหั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ นี่ ปีนขึ้นมาแล้วค่ะ พู้นเด้อถนน นี่ค่ะ สี่ห้ายอด ต้องปีนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ มันจั่งค่อยสิได้กินพี่น้อง เพราะว่าเกิดมาเตี้ย ยื้ออยู่ข้างล่างบ่ถึงค่ะ นี่ โอ้ย เปาะแปะ เปาะแปะ อ่อนดีดีค่ะ เอา เอา เนี่ยค่ะ นั่นเด้ เห็นบ่ นี่น้ำมันออกมาค่ะ นั่นพี่น้อง พอได้กินอยู่เด้ล่ะเนาะกันเนาะ เห็นน้ำบ่ค่ะ อ๋อ อันนี้ฮอย พี่น้อง อันนี้ฮอยแนวสัตว์ป่ากินเด้อค่ะนี่ สัตว์ป่าก็มักคือกันนี่ ยอดบ่เหลือแล้วเห็นบ่ค่ะ นี่ฮอย <coughs> ฮอยบ่มียอดแล้วค่ะ พู้นเลยขึ้นไปพู้นอีก โอ้ย โอ้ น้ำมื้อนี้ ความขึ้นค่ะ น้ำมื้อนี้ โอ้ อันขนหลายๆ นี่ขี้คร้านไปล้าง ขี้คร้านไปนั่น บ่เก็บ บ่เก็บหลายดอกค่ะนี่ อันที่เป็นขนนี่ นั่นพี่น้อง นั่น โอ้ ได้พอแล้วอีกแล้วล่ะค่ะ มีอีกบ่เนาะบัดนี้ เลยขึ้นไปหั่นเป็นสีฮกๆ ค่ะ จูลี่คือสิบ่ลุยค่ะ เท่านี้ก็อิ่มดอกค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็อิ่มดอก จั่งงวดก่อนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นั่นให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิหาทางลงดอกบัดนี้พี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้วดอกค่ะ ส่ำนี้ก็อิ่มดอกค่ะ บ่ทันหลายปานใดค่ะพี่น้อง ขึ้นจั่งท่อที่ให้เบิ่งนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อิ่มอยู่ค่ะ พออิ่มอยู่มื้อนี้ ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้น ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูลี่สิหาทางเลาะลงก่อนค่ะ หมุนป่าลงก่อนพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย